ไม่รู้เรื่องเลยเหี้ยเออ
นี่ มาดิ นี่เอาเริ่มดันเลยนะไป
อย่าลืม
ต้องเก็บเพชร ไปเลยที่ไหน โชริวเคน
เอาแล้วกูตายแล้วเหรอ
เออกูเป่าไฟใส่มึงไงเอามึงโยนน้ำทำเหี้ยอะไรล่ะมันลงไม่ได้
เอา เอา แล้วตัวกูเป็นตัวตัวกูเป็น
มึงกดกระโดดสองครั้งนะกระโดดได้สองครั้ง
แล้วสรุปตัวกูเป็นตัวเหี้ยเลยเนี่ย
ไอหัวเหลี่ยมไง อันนี้คือการบูด้วยเอออย่างนั้นนะเออเอามึงจะดีกูไปไหนแล้วไอ้เหี้ยผิดด้าน เออนั่นแหละเป็นเหี้ยมึงบูดีๆดิ กูจะได้ขึ้นวันไหนเนี่ยไอ้สัตว์มึงบูดีๆไม่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
ไอ้เหี้ยมึงต้องขึ้นตรงนี้ มานี่
โอ้ยเหี้ยไหนสักปั่นเลยสัส
ตรงนี้ก็ได้เว้ยแป๊บนึงกดใหม่กดใหม่
อ่ะ อ่ะเอาเข้ามาเข้ามา
เออ
แล้วกูไปยังไงเอ้ยรับกูรับกูก่อน
เอ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเอาขึ้นมา
เออไม่ใช่จริง
เออนี่นี่เก็บเพชร
โอ้โห
อันนี้เอาบูทบูทใหม่ไอ้เหี้ยไหนขึ้นไปไอ้เหี้ยไหนขึ้นไป มึงกดกระโดดด้วยดิ
ขึ้นไปไหนอะไอ้เหี้ยอ๋อ
อ๋ออ๋อกระโดดนี่กระโดดนี่นี่
คือไอ้เหี้ยมันมั่วนะ
ไอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไหนโง่วะไอ้เหี้ยควยเลยวะเนี่ย
โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยบอลหน้าหีจัดจัด
เอาไปดิเออ อันนี้ประตูวา เป็นเหี้ยอะไรสักเฮ้ยไอ้นายมึงดูกู กูเหมือนไข่เลยเหี้ย
เงาะ ไอ้ไหนมึงกดไปเหมือนกันดิ
เออ อุ้ยทำตัวส้นตีนนะ ไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยไอ้เหี้ยบอสอ้าว
ไปเก็บมาดิเออไป
เฮ้ยเหี้ยเกือบลง
เกมชิ้นนี้แม่งปั่นไว้กูชอบมาก
เออ
กูเล่นกับเหี้ยกรกูฆ่าตลอดเลยเกมไม่เคยแทบจะจบเลยสัก
เหี้ยแม่งหลอน
นี่อ้าวทำไมมึงไม่เป็นไรวะ อ้าวไอ้ควายโดนตัวเองไอ้โง่อ้าวแตกไปเลยเหี้ย โคตรโง่เลยสัสอ้าว เอาเอาเหี้ย
ตัวเหี้ยบอสเหมือนเงาะเลย
เฮ้ยไหนเดี๋ยวเพิ่งมานี่ก่อนไหนมาตรงข้างบนมีมันมีเพชร
นี่ไอ้ไหนสู้สู้มัน
มึงเป็นเหี้ยอะไรสักบอกข้างบนมันมีเพชร
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค มึงก็หลบไปดิอ๋อเอามึงโดนไปไหนเนี่ย
มึงขึ้นมาทางนี้ดิ เออไป โชว์ริวขึ้น นี่เอาเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ กูจะช้อนมึงซะหน่อย นี่นี่เทคนิค
ไอ้
เฮ้ยมึงรับกูด้วยดิ
เอ้ย เอาดิ
รับรับเอาดูทำตัวด้วย มึงดูทำตัวด้วย
ก็มาดิก็มาดิ
นี่ไอ้เหี้ย
อยู่
เอา
มึงไม่มา
ไอ้เหี้ยบอสแม่งชอบเล่นผีเผลอ
นี่ลงไปเลยสัส
ไอ้เหี้ยบอกแล้วนายหีจริง
อ่าอ่าดูดูทำตัวนี่นี่นี่ อะไร เราต้องลงไปเก็บเพชรก่อน
ช้อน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 
ช้อยให้ โอ้ยไอ้สัส เฮ้ยข้างล่างมีเพชร ไปดิเฮ้ยเราลองเล่นแบบดีๆดิ
เอ้าเหี้ย
ไอ้ควาย
พี่บอลมันเหี้ยมากเลยไอ้สัส
เฮ้ยไอ้นายกระโดดชนข้างบนดิเหมือนจะไปได้วะ อ้าวไม่ได้วะชนไม่ได้เหรอ ชนดิชนได้ปะ
หัวมึงเจาะไม่ผ่านเปล่า
นี่อ่ะ <laughs> หัวมึงจ่อไม่ผ่านอ่ะ
บอลมาแล้ว
ไม่มึงมันเป็นทางมันเป็นทางตันมันให้มึงแค่ไปเก็บของเฉยๆอ๋อกูต้องไปด้วยนี่หว่าไอ้สัส เฮ้ยมึงไปได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมา
เย็ดลูกโคตรเก่งไอ้สัสรับกูด้วยดิ
เหี้ยกูเหี้ยนะกูไม่ได้เหมือนมึงนะ
รับกูด้วยดิอ๋อไม่ต้องละ
กูเนี่ยกูเล่นตรงเหี้ย เฮ้ยทำไมมีเพชรหลายอันยัง
มันให้เก็บไง
กูเก็บครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
โอเค
<laughs> ที่ไหนโดนทิมเอ้ยนายไปเก็บดิ
มึงมาดิเหี้ย
โดนเหยียบหัวไปโดนเหยียบหัวไป
ไม่จำเป็น
เฮ้ยเอาวะมีพอมีให้เก็บปะฝั่งซ้ายหมดยังมาดูดิ
อ๋อ โอ้โหเหี้ยบอสกูโดดใหม่เลย
เฮ้ยมีเพชรอีกไปเก็บดิเดี๋ยวกูรอด้านล่าง
นี่ตรงนี้ มึงมาตรงนี้กันดิ แล้วกูจะไปยังไงล่ะไอ้เหี้ย
อ๋อกูต้องเหยียบกูต้องเหยียบให้มึงนี่หว่า ต้องเหยียบให้มึงกูต้องเหยียบให้มึง เออไม่ต้องละไอ้ควายเอ้ย
ไม่ต้อง ชีวิตมึงแม่งน่าหีว่ะ
มึงออกไปโอ๊ยไอ้เฮียนี่ผลักทำลายกูนะโอ๊ยไอ้สัตว์ หนีเฮีย
กูไปแล้ว
โคตรเฮียแล้วกูละอ๋อ
<laughs>
มึงรู้ว่ามึงฆ่าแมวได้แล้วเว้ย
เชี่ยบอส ควายหลัง ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นนะ
ไม่จะเป็นเฮียนี่โชว์เอาเฮียกูโอ๊ยไอ้สัตว์
นี่เป็นแผน
กูจะ
เป็นแผนเป็นแผน
กูจะรอด กูจะรอดอยู่แล้วนะ อ้าวแมวกูล่วงไปแล้ว <laughs> อ้าวไอ้โง่ไอ้โง่ คือมึงอะวันวันมึงจะทำร้ายแต่กูอะไอ้เหี้ยมึงเล่นดีๆไม่ได้เหรอไอ้สัตว์นี่
พวกมึงทั้งคู่ไอ้สัส
ไอ้นายฆ่าแมวโอ้ยไอ้เหี้ยแมวแม่งโยนกูได้ด้วย
เฮ้ยมันลงไง
เอ้าเหี้ยนายเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไงเหี้ยอะไร
ไอ้นั่น ไอ้นั่นเป็นไรไอ้สัส
โอ้ยไอ้เหี้ยแมวโอ้ยไอ้แมวไอ้เหี้ย นายเก็บเพชรดิ มึงเก็บอะไรของมึงนะไอ้ควายเอ้ยอ๋อเซเซ
โอ้
โอ้ มันกะยากจังวะ
เฮ้ย โอ้ย
กูไม่ไหวแล้วมึงฆ่าแมวดิไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้บอสไอ้บอส
เหี้ยอะไรเนี่ย เอามึงกดฆ่าตัวตายไหมอะ
มันระเบิดไปกับกูไง
อ๋อเอาทำไมมันไม่ได้สักทีวะเหี้ยไหน มึงเล็งให้ตรงๆดิได้แล้วไอ้ควาย
มึงหลบไปดิ
หัวแหลมๆไว้
โอ้ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ก็มึงกระจอกอ่ะ
โอ้ยยังไงรอด้วยพ่อหนุ่มน้ำมนต์
โอ้
เฮ้ยเฮียเป็น่หวยโดดไม่ได้ไอ้เฮียเออ
นี มึงรู้ไหมกูไปเก็บเพชรมาจะครบแล้ว
เออก็ดีหนุ่ม ไปนะ
ไอ้เหี้ยเหลืออันเดียวเนี่ย
ไหนไปดิ ว้าควายควายจะไม่หวังพึ่งกูไง
เอ้ย
อ้าวดูดูดู ดูทำตัวแล้วกูจะไปยังไงอะ
อ๋อ
ดูดิดูดิมันเป็น มันเป็นเฮียอะไร สัส
ก็มาดิอ่ะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเลย ไอ้ควายเอา
มึงเล่นลิ้น
เหี้ยเอาขึ้นไม่ได้อ๋อตรงนี้
ดูเหี้ยบอสดิโคตรเหี้ย
เอาโง่เลย ของมึงแท้ๆ
โอ้ย ไอ้ควาย
อุ้ยอุ้ย นี่ลงไปสัตว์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 ช้อน แมวมันจะเลียมอะ
เออเออเออเป็นไงล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมวมันขึ้นไปได้ไงวะ
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้บอสเนี่ยมัน
เอ้ามันมีทางไปต่อไอ้โง่ไม่เห็นเนอะ
เออ ไม่คือกูโดนไอ้เหี้ยนั่นอะกระเด็นมาไอ้เหี้ยเข้าใจไหม
เอ้ย รู้เยอะเดี๋ยวนี้รู้เยอะ
เอ้า
เอ้ามึงร่อนไปไหนอะ นี่ไง
ไอ้เนี่ย
ดีไง
checkpoint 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 อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอากูเซเอากูล่วงไอ้เหี้ยไหนไอ้สัตว์บังหัวกู
เฮ้ยกูเอาไหมพรมโอ้ เหี้ยบอสต้องเก็บไหมพรมนะไอ้เหี้ยมึงแย่งอ่ะ
โอ้ มันได้มันได้เหมือนกัน มึงจะไม่แบ่งปันเหรอไอ้สัตว์
นี่เหี้ยในฉลาดเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ จริงไอ้เหี้ยบอสแม่งใช้ต้องใช้ความคิดหน่อย
ไอ้ที่ไหนมึงมึงมาเอาเพชรก่อนดี
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้สัตว์เพชรอยู่นี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
นายมีเพชรกลับมาไอ้สัตว์กระโดดขึ้น
กูเก็บเองก็ได้
นี่
ยังไงอะ
ไอ้เหี้ย
คือมันเป็น hidden block เว้ย
<laughs> ไปดิ <laughs> เป็นเหี้ยมึงไปเก็บสิ กูเหยียบให้อยู่เนี่ย
เก็บทำอะไรวะ
ไม่รู้
มึงเก็บอะไรอ่ะ
อ๋อด้านล่างไงด้านล่างไงไหนด้านล่าง
มึงเก็บทำอะไรวะอ๋อ
ไปไปขวาไปขวา เออ
หัวอะไรแม่งครูดแบบครูดอะ
อ๋อโอ้
โอ้
โอ้เออขอบใจ มานี่มา
เดี๋ยวหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มานี่มา มานี่มา มานี่มา
นี่
นี่ไม่หวังพึ่งไอ้สัตว์ตายไปเลยเฮีย
นี่
นี่หัวงอเป็นอะไร
แล้วไปยังไงเนี่ย
นี่อ่ะ <laughs> อ๋อนายกูรู้แล้วมึงชนมึงชนให้อันบนแตกกันเว้ย เอามึงไปทำเฮียงั้นนะเก็บของเหรอ ข้างบนนี่มีอะไรปะ เฮ้ยนี่ไงมีเพชรซ่อนนี่ที่ไหนเมื่อกี้
แล้วไงต่อ
ข้างบนข้างบนมีข้างบนนี่ไปดิมึงขึ้นไปดิ โอ้ย เหยียบหัวแมวก็ได้วะได้แล้ว
ไอ้หัวเงาะ ไอ้หัวเงาะไอ้หัวเงาะ
มีปะไม่น่ามีมั้ง อุ้ยมีลมด้วยที่ไหนลองไปเล่นดิข้างล่างโคตรหนุกเลย
หนุก
อุ้ย อ๋อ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 
เชี่ยบอลโคตรโง่เลย
เฮีย
อ่ะเอาไปไปไป
อ่ะใครใครจะไปอ่ะมา
เอา ไปไปก็ได้อะเอาเอาก็เรียกไปสิลงไม่ได้
ไป มึงออกไปก่อนดิมึงเหยียบหัวกูอยู่อ่ะทางนี้มั้ง
อ๋อ
เออนั่นแหละแล้วก็รับกูจากตรงไหนเนี่ยอ๋อเออตรงนั้นแหละ รับดิ ไอ้ควายเอ้ยลงไปเลยสัตว์แม่งไม่รับกูกูเห็นนะไอ้เหี้ย ไอ้แมวเหี้ยนี่ก็เป่ากูจังเลยโอ้ อ่ะ
เอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรโอ้
เหี้ยเลยโคตรเหี้ย
ขวักน้ำไปนะขวักน้ำขวักน้ำ
เอาดิ
กูบอกว่าขวักน้ำไอ้เหี้ย
พ่อมึงขวางน้ำเหี้ยเนี่ย
ก็ขวักน้ำไงเนี่ย ไปดิเอากูไปแล้วไม่รอแม่งนะไอ้เหี้ยช้าๆไอ้สัส
กลับมาก่อน
<laughs> กูขวักกูขวักสู้เลยอะ
มึงถ้ากดน้ำมันทุเรศมันตลกมากเลยอะกูขำ
เป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไหนโอ้ย มึงพอพอเล่นดีๆก่อนเล่นดีๆก่อนไอ้เหี้ยไหนไอ้สัส
อ๋อ
โอเค
นี่
โง่สัตว์
โอ้ เอากูเกินนี่เฉยเลย
เฮ้ยที่ไหนตลกว่ะเฮ้ยตรงนั้นน่ารัก
อุ้ย โดนกูโดน
เฮ้ยข้างล่างมีของปะไม่มีใช่ปะ
กูโดนมันรุมเจ
บูทกูไปดิเออเออ ไป
อ๋อ
ขวากน้ำเลย
ไอ้ควายยังไม่ลงเลยตัดเรือยังไม่ออกมาเลย
อ๋อเรือ
ขึ้นมาก่อนดิขึ้นมากระโดดข้างบนดิโอ้โห
อ๋อเออชนข้างบน มึงเดินไปเลยดิเออ อ่ะเนี่ยทำตัวเฮียนะมึงไม่ต้องไปไอสัตว์เอาเรือมานี่
โอ้โห
นี่กูสั่งให้มึงไปก่อนนะมึงอ่ะนี่เดี๋ยวทำตัวไอสัตว์ปัญญาอ่อนนะเว้ยไอเฮียกูจะไปยังไง
เฮ้ยตกน้
เออเออขวักไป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 
ำ
<laughs> นี่นี่จะเล่นกูจะเล่นกู กูรู้
ได้ขี่สัตว์
กูรู้ ไอ้สัส
เออรู้ไอ้เหี้ย
นี่กูรู้กูรู้ ไป
นี่กูก็รู้
ไอ้ยอันนี้ไต่บันไดเอ้ยดูท่าไต่เหมือนหมาเลยที่ไหน
กินกิน
อะไรมึงเป็นไรอะ มึงทำ
เย็ด
มึงทำเพื่อเหี้ยอะไร
โอ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะเฮีย
กูขำกูก็เหนื่อย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหัวงอนนี่แม่งจ้องจะแทงข้างหลังอย่างเดียวเลย
อุ้ย โอ้ว้าวผมง้อดูไอ้เหี้ยนี่ก่อนนะมึงดูไอ้เหี้ยนี่ก่อน
โอ้โหไม่ถึงวะ
อ๋อมันต้องบูทไอ้เหี้ยไหน เอา ลงน้ำทำเหี้ยอะไร เหยียบดิ
บ๊ายบาย
นี่ดูดูทำทัวดูทำทัว ดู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 อ่าควายเนี่ยไอ้เหี้ยดูใครจ้องจะแทงข้างหลัง โอเคเพื่อเหี้ยอะไร
เอา แล้วมึงลงไปยังไง
ดันลงไปดิ ไอ้ไหนมึงไม่ช่วยกูอ่ะ
เออก็ดันดิ
มึงจะมึงจะหนี
กูดัน
กูรู้ เป็นเหี้ยอะไรซะ มึงไปดิมึงไปดันตูดให้กูดิ
โอ้โหมึงหนักอ่ะ
อ๋อนี่มันต้องไม่มีใครนั่งเรือไอ้ที่ไหนอ๋อนั่งได้เหรอไปดิ
ไปดิ
เนี่ยมันจะกินแรงไงสัส
เอาแล้วมันไปได้
มึงควรใส่ไข่
กูพายอ่ะอุ้ยข้างบนเหมือนข้างบนเก็บได้ปะวะ อุ้ยเขี้ยแมว
เฮ้ย ทางลับ นี่กูบ้านกูไหนเนี่ย
เฮ้ยมีมีสายฟ้าด้วยตรงนี้
ทำอะไร
ฉีดแมว
ฆ่าแมว
ทำอะไร กูมึงรู้ไหมว่ากูเดี๋ยวกูจะกูจะผ่านแล้วเนี่ย
แล้วกูจะไปทางนี้ไงอ๋อนี่ไง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นะอย่าเพิ่ง อ๋อ ไอ้เหี้ย โอ้ดูทำดูทำกระจอกก็ง่อย
ควายกระจอกก็ง่อยคุยแล้ว
นี่ตัวนี้ให้เก็บ ใครอะไรโคตรเอ๋อเลย มันลงน้ำทั้งเฮียสองรอบ
ไอ้ควายเขาเรียกว่าระเบิดไม่เป็นใจ
Uh, hey!